สวัสดีนะฮะทุกท่านขอเราสกันไปอาจีช่องของผมบีในเกม Minecraft นะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำกระจกสีไก่ไก่ไก่เว้นไก่เว้นไก่เว้น พอละ ไปนะฮะ75พอปั๊มมัวซัวแม่งเลยเฮีย โอเค วิธีการทำกระจกสีอ่ะคือเราต้องการหาดอกไม้อ่ะให้ดอกไม้พวกเนี้ย กูมาถ่ายกูไม่เจียมของเฮียเลยนะ ตัวคาบอะ ตัวคลาตัวคลาเฮียตัวคาตัวเฮียวะ ทีเนี้ยสมมติเราดอกไม้เนี้ยบลูเฮียออชิดออชิด ก็จะได้สีฟ้ามาอย่างเงี้ย เฮียแล้วเมาส์ เป็นอะไรคลิกซ้ายคลิกซ้ายไม่ได้ โดนทิ้งแม่ง เขียพอได้อย่างเงี้ย ต่อไปแล้วก็เอากระจกมา กระจกบล็อกนี้ฮะ โอเค ต่อไปก็คราฟกระจกสีกันเลยอย่างเงี้ย เราแค่เอา กระจกบล็อกเนี่ยมันทำแบบกระคาบกล่องอะโถนทิ้งแม่งเลย แล้วก็เอาวางไว้ตรงกลางอะโอเคอย่างนี้แล้วก็จะได้เป็นแบบบล็อกเลยกระจกสีมานะฮะ เรื่องดอกไม้เนี่ย ก็สามารถหาได้ครับไบโอมไหนก็แล้วแต่คุณนะคุณจะหายังไงเนี่ยดอกป๊อปปี้ดอกแมนดิเลียนหาเหี่ยว โอเคฮะ อย่างนี้เสร็จแล้วต่อไปง่ายๆครับทำกระจกแบนแล้วก็แค่ทำกระจกแบนธรรมดาฮะ นี่อย่างนี้ก็จะกลายเป็นกระจกแบนทิ้งแม่งรอบเลย โอเคก็ได้เป็นอย่างนี้นะ เงี้ย เขี่ยวางไม่สเปซสปาชิบหายเลย โอเคคลิปนี้มิ่งคิดเหรอคลิปนี้สั้นขนาดนี้ฮะ สั้นจิบหายไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคฮะจบคลิปไปเท่านี้ ถ้าเกิดโดนใจกด subscribe ถูกใจกดไลค์นะฮะถ้าเกิดไม่รู้สึกอะไรเลยก็กดสักหน่อยก็ได้นะฮะกดหน่อยนะกดหน่อยนะ เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เนี้ย จบคลิปไม่ต้องขอจบคลิปเพียงเท่า